เฮ้ยโยสวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่น map Murder Mystery นะครับ อ่ะ อันนี้ก็กำลังจะเริ่มพอดี เล่นกับเพื่อนสองคน อันนี้เพื่อนผมห้องเดียวกันนะ แล้วก็อีกคนนึงอะไรอะเนี่ยยูไดคนเนี้ยครับ อันนี้เพื่อนผมนะ ที่อยู่โรงเรียนเดียวกันด้วย มาเล่นด้วยกันนะครับในช่วงปิดเทอมไอ้เพื่อนผมอีกคนนึงอยู่ไหนวะ ผมไม่ใช่ฆาตกรนะครับผมคนธรรมดาเลย โอ้ย อ๋อท่านั่งท่านั่ง เฮ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวนะขอจับไมค์ดีๆก่อนนะครับ โอเค เยี่ยม อยู่ไหนวะ ไอพีทมานี่ เอาไปแล้ว เฮ้ย sheriff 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 ยิงแล้ว ระหว่างนี้เราก็เก็บเหรียญสบายๆเลยครับ sheriff เขากำลังต่อกรอยู่ แล้วก็สบายๆนะ โอเค สบายเลย ใช่เพื่อน โอ้โอ้ตรงนี้เหรียญโคตรเยอะ นี่ไง เพื่อนผมเป็นคนหนึ่งครับ มิวสิก อ่า เอ้ยมึงแย่งเหรียญกูค่ะ โอ้โห แย่งหมดเลย no no แกไม่มีสิทธิ์ แกอาจจะเป็นก็ได้ ใครเป็นกันแน่วะนี่ เพื่อนใครเป็นวะ รถมีเหรียญ กด F ปิดประตู F ปิดประตู เอ้ย อ๋อเอากระตุก กระตุก เอ้ยฆาตกรฆาตกรฆาตกรกระตุกเลย โอ้ สวรรค์ เอ้า เพื่อนผม sheriff อุ้ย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 ฆาตกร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 ซอมบี้ ไม่ดี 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 ฆาตกรมาครับ ไล่ผมอยู่ ช่วยด้วย โอ้ปามีดมาแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้โหผ่านหน้า อะไรอ่ะ ไม่ใช่ no แกไม่มีสิทธิ์ปามีดใส่ฉัน ต้องกดแคป shift lock แล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เข้าห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ โอเคเพื่อนมันกูจะล่อมาหา มันมาแล้วฆาตกร เอ้าเพื่อนผมตาย โอ้ชิบหาย เฮ้ย เฮ้ย no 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 อ้าวอ้าวโอเค โอเค มันไปไล่นั่นแหละ โอเค เราลงมา <laughs> รอดละ โอเค ผมรอดละ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เสียบเมาส์ดีๆก่อน โอ้ sheriff ยิงรัวๆเลย โอเคผมไม่ตายครับผมไม่ตายผมไม่ตาย เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะขอเช็คก่อนถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่าโอเคถ่ายอยู่นะครับ เสียงไมค์ได้เปิดไหมวะ ผมชอบกลัวเรื่องนี้มากเลยไมค์ไม่ได้เปิด โอเคมาต่อ อันนี้ใครวะเนี่ยไอ้เพื่อนน่ะนายมัน โอเคชนะ ฮู้ เดี๋ยวเล่นอีกสักตาหนึ่งนะครับเล่นสองตาก็พอนะ โอเค มาทางต่อไป เพื่อนผมยังอยู่นะเพื่อนผมสองคนนะครับโอฟิลเลอร์กับยูไดคุงขี้หี เอ้ยเพื่อนผมเป็น sheriff ว่ะ เอายังไงล่ะทีนี้ ไม่มี skin มีดมีแต่ skin lovely เนี่ย เอามาทำไมก็ไม่รู้ skin โคตรกระจอก ผมเรียกเขาก่อนนะ พี่กับไอมิว สองคนนี้เขาพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้แต่ผมพิมพ์ได้เพราะว่าผมโกงอายุเอา ปรับปรับให้อายุสี่สิบกว่าเลย เล่นแบบนี้นะครับ โอเคมาต่อกันเลย ไม่มันชอบไม่ตรงว่ะ โอ้ innocent อีกแล้ว จอกว่ะ ไม่ชอบเป็น innocent เลยชอบผมชอบเป็น murder นะฆ่าง่ายมาก เฮ้ย ผม รอเก็บเหรียญดีกว่าประตูเปิดไม่ได้เว้ยไอ้มิว no เปิดมาก็ยิง เออพอดีเสียงคนตายข้างบน เดี๋ยวนะ คนในบ้านผมไว้ใจไม่ได้นะจ๊ะ เฮ้ยปีนขึ้นไปไงวะ ชั้นสาม เอ้ย เอ้ยยิงมั่ว sheriff ยิงมั่ว sheriff มึงยิงมั่วนะ โอเคชนะ <laughs> โคตรไว ถ้าไวขนาดนี้ผมก็เอาอีกสักตาหนึ่งก็ได้ครับ อีกสักตาหนึ่งครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันไวขนาดนี้ก็เอาอีกสักตาเนาะ อี sheriff คนนี้โอ้ murder คนนั้นเหรอ เดินผ่านไปเมื่อกี้เอง <laughs> เออ ฟังเดียวกัน อันเดียวกันเลย อ่ะไอพีทออกเหรอยังยังยัง ไปไปเลือก map ก่อนอ๋อไม่ทัน โอเค ผมจำได้ตรงนี้มันมีห้องลับอยู่นะจะทันไหมวะ ไม่ต้องใช้ shift lock ว่ะ โอเคเข้ามาได้อ้าวเริ่มเกมละ มา อ้าว <laughs> murder ว่ะพี่น้อง murder ผมเป็น murder ครับ <laughs> คิดจะเพิ่งอยู่ตอนนี้ด้วยเวยอุตส่าห์ได้เป็น murder เย้ ไปแป๊บนึงนะ โอเคโอเคโอเค เฮ้ย sheriff มึงยิงมั่วเดี๋ยวผมต้องฆ่า sheriff คนแรกก่อนเลยนะ โอเคฆ่าหนึ่งศพ ฆ่าหนึ่งศพ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> เพื่อนผม ไปแล้ว ตอนนี้คงยังไม่รู้ใช่ไหมผมเป็น murder ยังไม่มีใครรู้ใช่ไหม โอเค รีบเดินไปหาคนดีกว่า โอเค โอ้โห ก็จะได้เป็น อ้าว กลับมาที่เดิม ก็ผมจะได้เป็น murder โคตรนาน ผมแทบไม่เคยได้เป็น murder เลยนะแบบเนี้ย แทบไม่เคยเลย โอเค ไม่มีคนมา โอเค คนนี้แหละ เอานี่เลย โอเค เราเงียบๆนะครับ เงียบเราเงียบๆโอเค เรายังไม่เป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ เรายังไม่เป็นครับ <laughs> แต่กูยังเป็นผู้ต้องสงสัยเว้ย โอ้โห มา สวรรค์เหรียญเพียบ โอ้โห โธ่ แบบนี้ดี เหรียญโคตรเยอะ คนอยู่ไหนกันหมดเอ่ย <laughs> กูเริ่มโรคจิตละ โอเค อันนี้ห้องที่เพื่อนผมตายนะ โอเค sheriff so no ผมไม่ใช่ murder เอ้ย คุณอย่ายิงมั่วนะ อะไรอ่ะ คุณยิงมั่ว คุณยิงเดี๋ยวก็ฟัน ฟันทั้งหมด ฟันแว่แว่แว่ แว่ เอ้ย เอ้ย sheriff ตาย เอาไงมึงทีนี้ เอามาดิ เอามาดิ เรียบร้อยเหลือใครอีก เฮ้ยไอ้นี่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  no ชนะยัง เอาเหลือใครอีกอะ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย อยู่ไหน sheriff ตายหมดแล้วครับพี่ เอา เอา เอาไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ เหลือสิบกว่าวิ ไม่ไม่ เออ ชนะ ยูฮูได้ไปชนะด้วยว่ะ โอเคครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบาย see you again.